คนที่มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเนี่ยจะต้องเน้นย้ำว่าห้ามเอานิ้วเข้าในโก่งไกเด็ดขาด การเอานิ้วเข้าในโก่งไกเนี่ยจะบ่งบอกถึงพื้นฐานอันดับแรกนะครับ ว่าคนคนนี้เพิ่งซื้อปืน คนคนนี้เพิ่งหัดเล่นปืน คนคนนี้ไม่มีความรู้ในเรื่องปืนเลย คือไม่มีความชำนาญนะครับ ไม่เคยฝึกฝนนะครับ ไม่เคยผ่านการฝึกฝน ประสบการณ์การเอานิ้วเข้าในโก่งไกเนี่ยนะครับ มันเคยมีมาแล้ว คือป้าคนหนึ่ง แกกำลังทำขนมข้าวต้มมัดนะครับ แล้วปืนผัวแกเนี่ยตั้งอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็จะมีคนทักว่านี่พกปืนด้วยเหรอ นั่นปืนอะไร ป้าคนนี้แกก็หยิบปืนออกมาดูนะครับ โดยที่แกเนี่ยเอานิ้วเข้าในโก่งไกนะครับ ช่วงที่เอานิ้วเข้าในโก่งไกเนี่ย แกรู้สึกว่าแกวูบนะครับ เหมือนกับจะเป็นลม คือแกเป็นลมอ่ะนะครับ แต่นิ้วเนี่ยยังคาอยู่ในไกอ่ะนะครับ ปืนลั่นไปหนึ่งนัดนะครับ ช่วงจังหวะที่ว่าแกกำลังกระโชกอ่ะ แบบแกจะเป็นลมอ่ะนะครับ แกจะเป็นลมแล้วนิ้วมันก็ยังคาอยู่ในไกอ่ะ จังหวะที่ว่าวูบนี่แหละ แกก็ได้ลั่นไกไปหนึ่งนัดนะครับ กระสุนนะครับ ไปถูกฝาบ้านนะครับ ปูนนี่แตกหมดเลยนะครับ คิดดูว่าถ้าถูกคนเนี่ย ถ้ายืนกันซ้อนนี่ตายสองคนเลยนะครับ ถ้าถูกคนก็คือตายอะนะครับ ช่วงจังหวะที่ว่าวูบเนี่ยนะครับ นิ้วมันก็ยังคาอยู่ในไก จังหวะที่วูบเนี่ย แกก็ลั่นไปหนึ่งนัด เปรี้ยงนะครับ โดยที่แกไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ พอตื่นมา แกบอกว่าแกไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้แกเป็นอะไรอ่ะนะครับ ช่วงจังหวะที่แกวูบ แกเป็นลมอ่ะนะครับ เขาก็บอกว่านั่นน่ะ ป้าลั่นปืนไปนะครับ แกไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แกวูบ แกหมดสติ แกเป็นลมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันทำให้มันเกิดขึ้นนะครับ คนอะไรอ่ะ เอานิ้วเข้าในโก่งไกอ่ะ ช่วงเอานิ้วเข้าในโก่งไกอ่ะ คือแกไม่เคยจับปืนนะครับ แกไม่มีความรู้ในเรื่องปืนนะ แกก็เอานิ้วเข้าในโก่งไกอ่ะ ช่วงจังหวะที่เอานิ้วเข้าในโก่งไกอ่ะ แกก็วูบเป็นลม แล้วก็นิ้วเนี่ยมันก็ยังล็อกอยู่อ่ะนะครับ แกก็ลั่นไปหนึ่งนัดนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ เป็นคนมีฐานะดีนะครับ เป็นคนมีฐานะดีนะครับ มีแค่ว่าคนเข้ามาทักนะครับ ว่าพกปืนอะไรแบบนี้ แกก็หยิบมาถึงนะครับ อันดับแรกเอานิ้วเข้าในไกเลยนะครับ ช่วงจังหวะนั้นแหละ ลั่นเปรี้ยงเลยนะครับ นี่คือสาเหตุที่เขาไม่เอานิ้วเข้าในโก่งไกนะครับคนเล่นปืนเนี่ยบางทีก็รู้ว่า ปืนเนี่ยมันมีกระสุนหรือไม่มีนะครับแต่เขาต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะครับช่วงจังหวะที่ว่า ปืนไม่มีกระสุน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลืมนะครับกระสุนมันเสือกคาอยู่วันนี้ นะครับตายนะครับช่วงจังหวะที่ว่ารายไฟอ่ะจังหวะรายไฟนั้นก็ต้องดูซ้ายดูขวาให้ดี นะครับไม่ใช่รายไฟมั่วๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ปืน นะครับช่วงจังหวะที่ว่าเรานี้คว้าในโก่งไกเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะครับร่างกายเราจะเป็นแบบไหน ร่างกายเราจะวูบเราจะหมดสติเรา นะครับร่างกายเราไม่ได้เหมือนเดิม นะครับร่างกายเรานะครับมันไม่ได้เหมือนเดิมตลอดนะครับบางทีมันมีผิดพลาดนะครับถ้าเรื่องมันจะทำให้เกิดนะครับ มันก็เกิด การจับปืนจับแบบนี้ นะครับมันจะได้ไม่เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ